บุ๋ม ปนัดดายอมรับแต่งงานกับสามีก็อต 2 ปีแล้ว เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนโยงดราม่าดาราท้องใกล้คลอดสำหรับบุ๋ม ปนัดดาภรรยาของก็อต อธิปซึ่งปัจจุบันนี้บุ๋มเองก็ออกมาเผยแล้วว่าหากตนเองพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงเองแต่ดูเหมือนว่าชาวเน็ตบางส่วนจะไม่ยอมจบง่ายๆเพราะว่าหลังจากมีข่าวออกมาบุ๋มก็เจอกับชาวเน็ตคอมเมนต์แซะแบบแรงๆจนล่าสุดแม่ไม่ทนบุ๋มออกมาเผยคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่แซะตนเองพร้อมทั้งเตือนด้วยว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ช่วยดูเงินในกระเป๋าของตนเองด้วยอย่างโพสต์แรกที่บุ๋มฟาดกลับว่าที่ผ่านมาไม่บอกใครเรื่องแต่งงานก็เพราะมันมีคนแบบนี้คิดแต่เรื่องต่ำๆดูถูกคนอื่นแบบง่ายๆแล้วอีกอย่างพี่เขาก็ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงที่ควรมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้แล้วเราสองคนก็เป็นผู้ใหญ่กันมากแล้วมีลูกหลายคนจะตัดสินใจอะไรคิดกันเยอะค่ะเม้นอะไรดูตังในกระเป๋ากันหน่อยเนอะบุ๋มใจดีกับคนลำบากแต่ใจร้ายกับคนเร็วๆนะคะและต่อมาก็ได้โพสต์อีกว่าเรียนทั้ง3ท่านนะคะเราแต่งงานกันมาเกือบ2 ปีละจะท้องหรือไม่ท้องไม่มีคำว่าพลาดสำหรับรุ่นนี้นะคะอายุขนาดนี้ลูกจริง4ลูกบุญธรรม9จะมีอีกก็เลี้ยงได้สบายค่ะสำหรับคุณเอาหมายสารไปฝากที่อาสยามก็คงจะเจอตัวแล้วเนอะคนบันเทิงคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าเอาเงินนะแม่ไม่รับกระเช้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจัดไปครับแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารับผิดชอบกับคำพูดกันไปค่ะแล้วไม่ต้องหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการนะคะในข่าวก็มีให้เห็นถมเทคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอาให้ถึงที่สุดแม่ต้องห้ามใจอ่อนแบบเคยนะแม่เงินเท่านั้นนะแม่ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ